ขึ้น พระเจ้าอชาตศัตรูได้ถวายทานอันประณีตแด่คณะสงฆ์ โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นองค์ประธาน และอุทิศส่วนบุญให้แก่เปรตด้วยใจบริสุทธิ์ หลังการถวายทานเสร็จสิ้น เปรตจูลเศรษฐีไม่ใช่เปรตอีกต่อไป คืนนั้นเขาปรากฏเบื้องหน้าพระราชาอีกครั้ง บัดนี้เป็นเทพบุตรผู้มีรัศมีเจิดจ้า งดงาม เปล่งปลั่ง มีฤทธิ์ใหญ่ ข้าพเจ้าพ้นจากเปรตวิสัยแล้ว ด้วยบุญที่พระองค์ถวายแก่พระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ข้าพเจ้าบัดนี้คือเทวดาแห่งสวรรค์ผู้มีฤทธิ์ ขอพระองค์จงทอดพระเนตรอานุภาพแห่งบุญนี้เถิด มันยิ่งใหญ่กว่าสมบัติใดในโลกมนุษย์ แล้วเทพบุตรก็ลาพระเจ้าอชาตศัตรูหายลับไปในแสงแห่งบุญ ข้อธรรมที่ปรากฏ แม้มั่งมีเพียงใด หากตระหนี่และไร้ศรัทธาในกรรม บุญก็ไม่บังเกิด กลับกลายเป็นทุกข์ยิ่ง บุญที่อุทิศจะถึงผู้ล่วงลับได้ ก็ต่อเมื่อผู้รับทานเป็นผู้มีศีล ผู้ควรแก่ให้ทานเพื่อผลอันเจริญ และอุทิศด้วยใจบริสุทธิ์ หากไม่มีญาติอุทิศเลย แต่มีผู้มีคุณธรรม เมตตา และตั้งจิตอุทิศด้วยศรัทธา บุญนั้นก็ถึงได้แน่นอน ดังเช่นพระเจ้าอชาตศัตรูมิใช่ญาติของเปรต แต่ด้วยใจอันเปี่ยมด้วยศรัทธา และการถวายทานแก่ผู้ควรรับ จึงทำให้เปรตพ้นทุกข์ ได้เกิดเป็นเทพบุตรผู้มีฤทธิ์ในสวรรค์